สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube วันนี้นะครับ ผมจะพามาเที่ยวครับ คนชาวกัมพูชาที่มาตัดอ้อยนะครับแถวชายแดนนะครับ ดูชีวิตความเป็นอยู่ความทำงานของพวกเขาเป็นยังไงครับ แล้วก็มีรถกับข้าวมาขายกับข้าวด้วยนะครับรถขนมครับ ตามผมมาเลยครับเด็กบ้านเขานะครับ ไม่เหมือนเด็กบ้านเรานะครับ ดูเด็กบ้านเขานะครับ ที่วิถีชีวิตของเด็กชาวกัมพูชานะครับ ตัวเล็กๆก็มากับแม่มาอะไรนะครับ มาทำงานนะครับ ปล่อยกันนะครับ ดูครับความเป็นอยู่ของชาวกัมพูชานะครับผม ติดตามผมมานะครับก็จะตัดใครตัดมันนะครับ ตัดเป็นมัดนะครับ มัดหนึ่งประมาณสิบกว่าลำนะฮะ ประมาณสามประมาณสามบาทนี่ครับ ประมาณคร่าวๆครับ ถ้าผมจำได้นะครับ ก็จะกำเป็นกองเป็นกองไว้นะครับ น่าจะกองละเกือบสิบมัดนะครับผม สองบาทห้าสิบหรือสองบาทสี่ตังค์อะไรประมาณสี่สตังค์ห้าสตังค์นะครับ มัดหนึ่งก็สิบลำประมาณนี้ครับผม ก็จะตัดใครตัดมันนะครับ เหมาเป็นครอบครัวมานะครับ ชุดนี้ก็จะประมาณจะเสียภาษีมานะครับ คนหนึ่งก็ประมาณ สามพันกว่าบาทนะครับ คนหนึ่งสามพันกว่าบาทนะครับผมนะจะจ่ายให้สมาคมไร่อ้อยเขาก็เท่าแก่ก็ไปขอสมาคม สมาคมก็ทำเรื่องฮะ ชาวไร่ก็เขาก็มาเก็บเงินเอากับลูกน้องอีกทีนึงประมาณนี้ครับนะฮะเก็บเงินเอาลูกน้องหักก็ทีละทีร้อยห้าร้อยครับจนกว่าจะครบสามพันบาทครับบางทีหัวหน้าก็เท่าแก่ก็ใจดีก็ช่วยลูกน้องออกนะครับ จะมีแม่ค้ามาขายของด้วยครับเนี่ยครับ เด็กเลี้ยงง่ายครับ เลี้ยงง่ายๆครับผมนะฮะเลี้ยงง่ายๆ ขออนุญาตครับ <coughs> ถ้าเป็นเด็กบ้านเรานะครับ เด็กบ้านเราก็จะไม่ <laughs> ปล่อยอย่างเงี้ยตายครับ ตายฮะเลี้ยงกันดีมากดูนะฮะเด็กเด็กเล็กๆนะครับ มาทำงานนะครับนะครับ <laughs> เนี่ยแม่ค้านะครับแม่ค้าก็ได้แฟนคนไทยครับ ชาวกัมพูชาครับได้แฟนคนไทยก็มาขายมาขายของด้วยครับ
จ้า
เด็กตัวเล็กๆโตขึ้นน่ารักครับเนี่ย
ខ្ញុំឡៃបាយខ្ញុំមកកធុងខ្ញុំ យកមក
นะฮะ ประมาณนี้นะครับนะฮะดูครับ มี กับข้าวครับมีหมูมีปลามีกับข้าวพอ ให้ได้จับจ่อยขนมอะไรเงี้ยประมาณนี้ครับผม นะฮะ เด็กน่ารักครับเนี่ยฮะตัวน่ารักน่ารักครับ ปล่อยกันนะครับพ่อแม่ก็ดูแล
បងមកទិញ ឲ្យអញស៊ី មែន
นี่พี่น้องดูแลบ้างนะครับ ประมาณนี้นะครับ คร่าวๆนะครับ
នេះអញនិយាយមួយមួយទៅគុំដូចអត់ទិញ ឲ្យអញស៊ីអូអីទេ វ៉ានិយាយតែបាយមួយ
นะครับ แม่ค้าก็ขายไป
មកហៀងអើយ ផ្អែមបាញ់ជំនឿ
อ่าขายไปหนูขายไปอ่านะฮะ
បាញ់ អី ណែផ្លោមជ្រូកផ្លោមអីហ៎
นะครับ
ផ្លោមជ្រូកកោះមួនផ្អែមបាញ់ជំនឿសដែក ប្រាំបាត
อืม แล้วก็โฆษณาขาย คนฝั่งเดียวกันนะครับ ขายก็เริ่มทยอยมาครับ ทยอยมา เดี๋ยวผมจะดูเขาก็มัด กันเป็นกองนะครับ กอง
តាដើរថតឡាយអីគេតា
<laughs> ดูเอาเอาไปดู เอาไปดู เอาไปชม อืม อืม
ហើយក៏ឯងលើដៃមកហៀងបាត់កំផ្លូវអត់ត្រី
นะครับ ก็น่าจะเพิ่งมาตัดนะครับ เนี่ยน่าไม่ไม่น่าเกินชั่วโมง น่าจะย้ายแปลงมาครับ น่าจะย้ายแปลงมาตัดนะครับ ก็เยอะพอสมควรนะครับ นะครับ ชีวิตของคนชาวกัมพูชานะครับผม ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะฮะ <laughs> เนี่ยเราจะตัดเนี่ยคนนี้ได้เก่งครับได้สี่มัดสี่กอง กองก็แล้วแต่ครับสี่มัดห้ามัดนะครับ เขาจะมีหัวหน้าคนงานคอยเช็คอีกทีหนึ่งอะตอนเย็นว่าใครจะได้กี่มัดอะไรประมาณนี้ครับ นะ ก็เยอะครับมีสิบล้อกำลังขึ้นอยู่ด้านในนู่นครับ มีสิบล้อนะครึ่งอยู่ด้านในครับ เขาจะตัดอยู่สองประเภทนะครับ ประเภทเผากับประเภทไม่เผา ประเภทเผานี่ก็ ค่าน้ำตาลก็จะอาจจะลดลงมาหน่อย นะฮะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ดีเหมือน ที่ไม่เผานะครับ ไม่เผาโรงงานก็จะไม่หักค่าน้ำตาลอะไรออกคร่าวๆประมาณนี้ผมก็ไม่ค่อยรู้ครับ นะฮะ เผอิญผมผ่านมาพอดีนะ เผอิญผมผ่านมาพอดีครับ นะฮะ ก็จะประมาณนี้นะครับผม นะฮะก็หันเดี๋ยวหันไปดูทางด้านนู้นดีกว่าครับแม่ค้าขายของอยู่นะครับลุมแล้วครับลุมแล้วตัวนี้ นะฮะ ลุมแม่ค้าแล้วครับผม นะฮะ โอ้ย <laughs> ชนเด็กเขาให้แล้ว <laughs> ชนน้องไม่เห็นน้องนะครับ อยู่ข้างหลัง ชนน้องให้แล้วครับ อันนี้เลี้ยงน้องด้วยครับ ตัดอ้อยด้วยครับ นะฮะ เนี่ยก็ซื้อขนมหวานถุงละห้าบาทครับ แม่ค้าก็รับมา คนไทยทำบ้างนะฮะ อ่าเห็นไหมตัวเล็กๆครับเป็นเด็กบ้านเราปล่อยได้ที่ไหนครับดูครับ วิถีชีวิตนะฮะ อ่ะ นะฮะ อ้อยก็เขาก็ตัดยากนะครับ เพราะว่ามันล้มไปล้มมานะครับ ถ้าอ้อยตรงๆมันจะสวย มันตัดก็จะพอได้ อันนี้ก็ตัดยาก บางขึ้นอยู่บางหน้าก็จะเอาของคนละสองแถวสามแถวประมาณนี้ครับ
អូសង្ស័យគាត់នៅកន្លែង ផ្លូវនេះណានេះ មកចាញ់ផាត់ហ្នឹង បានខ្ញុំឃើញ ថ្ងៃមុនថាគាត់នឹងហ្មង មិនបាននេះណៅ
นะฮะ อืม นะฮะ
អែផាត់មួយម៉ាន តាមផាត់មួយប្រាំបាតលេខមកខែខងកន
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งจะเสร็จแล้ว เหลืออีกสามนาที
នំប៉័ង មួយម៉ានចែ
นะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวประมาณหนึ่งขายไปก่อน
មួយ ពីរបាតពីរម៉ឺនហា ពីរ
อืม บอกไปเลยบอกไปเลย เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เสร็จแล้ว นะ
ហើយដោះគោ មកកំប៉ុងមកដោះគោ
นะฮะ <laughs>
អូពូចែត្រង់អត់កន្លះគីឡូចែ
ហើយបងតែយកមកធ្វើអី
នេះបោកលុយ ប្រាំ អត់ ថ្លៃទេចែ
នេះ ដប់ប្រាំ នេះដប់ប្រាំ សាមសិប
ប្រាំមកណាអត់សោះ
យកនំប៉័ងស៊ីវិញកូនហើយវិញផាត់
នំ
អាយ ស៊ី
នំ កូនខ្ញុំ អានោះមួយហានេះពីរហានេះមួយដប់ចប់
ចា
อ่า
បងដាក់ថៃទៅយកទៅខ្លះយកនេះខាង
ฮะ
បាទ យកនំនេះយកឲ្យវាលើកឡើងលើមកអ៊ំឯងហេយកនំនេះកាត់របស់ខ្ញុំ មក
បី មួយ ដប់ពីរ
อืม
អានេះបោះចាញ់បងឯងយក យាយដែរឡានេះខ្ញុំនេះសាមសិបនេះ
อืม
មកមកទេ ខ្ញុំ ឡើង ខ្ញុំហូបអត់អស់ទេ ខ្ញុំអត់មកតែពីរ គ្រាប់
នោះបោះគេ ខាងនោះ ឯង បាននេះ ចិតសិប ប្រាំ
ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ่ายกับข้าวด้วยครับผม
អានេះ ដប់ប្រាំ ដប់ប្រាំ សាម
เนี่ยดูเด็กตัวเล็กๆครับ
ចា ចានេះសាមទៀតเป็นเก้า
เด็กตัวเล็กๆนะครับ
នេះណា
ណា
อืม
សាមហើយអានេះអានេះដប់ប្រាំ
អានេះ ដប់ប្រាំ
ដប់ប្រាំ ដប់ប្រាំ
សាមសិប
សាមសិប អានេះសាមហូបបងយកអី
อืม นะฮะ
គេកាត់ហើយ បងទៅ
អូនអ ើយអូនយាយបានហើយ
อืม
នេះអូនមានស្រោមដៃទេតាស្រោមដៃមកគូទៅដប់បាតទេ គ្រូតាមឡានខាណាដប់ប្រាំបាតណា
មកខាច់
ติดตามครับ ติดตามรียูทูบไปเลยครับ
បាយទៅនំប៉័ង ច្រើនមែន
เรา ไม่ได้จำกัดว่าเรา
មកមក ពីណា
จะทำอะไรนะครับถ่ายทำอะไรเจอไหนเราก็เก็บงานตัวนั้นนะครับ
មាន នៅសតលីឲ្យនឹង អាប្រែ បានយកមក លុកប៉ុណ្ណោះ ឯង
คนชายแดนนะครับผมของคนชายแดน วิธีของคนชายแดนเขตนี้นะครับ แถวอรัญคลองหาดนี่ครับ ประมาณนี้ครับผม นะฮะ ใครเข้ามาดูก็ฝากติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดระฆังเคาะของเพนอะไรก็ว่าไปนะครับนะแนะนำเพื่อนให้ดูนะครับผมนะ
យូរប៉ាំង នោះមក យក
ผมก็อาสาคนหนึ่งครับ
យូរប៉ាំងនោះផ្អែម
อาสาคนหนึ่งที่ ที่เจอก็เจองานอาสาด้วยนะครับ
ហើយយកផ្អែម
นะฮะ
មកខ្ញុំបង
មកទេតាំងលោកបាក់ឲ្យស៊ី តបានក៏លោកដែររងទិញណានបានមកណា ប្រាប់បានខ្ញុំចាំមានរឿងចំចំចំហើយរស់ទៅ
ฝากขอบคุณด้วยครับใครเข้ามาครับนะฝากขอบคุณครับ แค่นี้นะครับครับขอบคุณมากครับที่เข้ามาชม ครับ สวัสดีครับผมจากลียูทูบเบอร์ครับสวัสดีครับผม